สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เห็นมะละกอแล้วคือทอดบ้านครับตำคุณบ้านเข้าครับผม แน่นอนครับวันนี้ไหลอยู่ที่อีกหนึ่งทำเลทองนั่นเองนะครับ ผมซึ่งบอกได้เลยครับว่า โอ้โหเห็นแล้วเกิดกิเลสเป็นทำเลทองที่สวยมากๆนะครับผม ประโยชน์ของแปลงนี้นะครับผมสองไร่แปดสิบเอ็ดตารางวาด้วยกันนะครับผม หน้ากว้างนะครับผมท่านผู้ชมครับ หน้ากว้าง ห้าสิบสามเมตร ความลึกหกสิบเมตรด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ พิกัดนะฮะนี่ฮะถนนนี่ ยาวมากๆเป็นถนนใหญ่ที่สุดในย่านนี้สิบสองเมตรด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับพิกัดอยู่ที่ถนนสุขาภิบาลห้าหรือเรียกได้ว่าเป็นซอยจามจุรี แยกสิบห้านั่นเองนะครับผมการคมนาคมที่นี่บอกเลยเลยครับว่าสะดวก สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพหลโยธินซอยสี่สิบแปด ทะลุออกไปเป็นตลาดปั้นทองรามอินทรากิโลสี่ ซ้ายมือเป็นห้างเพลินนารีวัชรพลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมเบื้องต้นอยู่ที่สอบถามได้เลยนะฮะพี่อำนาจพี่หอมหรือที่พี่ไหลนะครับผมเช่นเคยครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะครับสามเกลออสังหาพารวยนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปไปชมแปลงหน้าดีกว่าไป